เอาละครับผม ผม AugmentedZ นะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงแนวทางในการเล่นตัวน้อง fischl สาย dps กันนะครับ เนี่ยเป็นตัวละคร สี่ ดาวที่โหดพอๆกับ ห้า ดาวเลยนะครับ หรือว่าโหดกว่าบางตัวอีก มี skill ที่โกงมากๆ แล้วก็ตัวน้องเขาเนี่ย สามารถเล่นสาย dps ได้แบบรีด damage ได้สุดมากครับ ถ้าเราใส่ artifact และอาวุธที่เหมาะกับตัวน้องเขานะครับ ในทีมของผมนะครับ ก็จะมีบาบาร่าติดทีมไว้ปั้นน้องบาบาร่ามาด้วย ข้อดีของน้องเขาคือสามารถ heal fischl ได้โดยที่กดแค่ skill แล้วสับตัว fischl ไปยิงต่อได้
なななな。
ของมีอาวุธที่สามารถเพิ่มพลังโจมตีไปอีกได้เมื่อเราสับตัว นี่ผมแนะนำเป็นตัวสมุดสามดาวชิ้นนี้นะครับ Thrilling Tales of Dragon Slayers ชิ้นนี้ดีมากครับ ผมขัดเกลาไปถึงขั้นห้า เป็นอาวุธสามดาวที่หาง่ายครับ ไม่ต้องหาสี่ดาวอะไรให้แบบเปลืองงบเท่าไหร่ครับ เราจะมาดูครับว่า damage มันเพิ่มเท่าไหร่ ตอนนี้นะครับ พลังโจมตีตอนที่ยังไม่สับตัวนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด เดี๋ยวเรามาดูบาบาร่า buff นะครับ วิธีเล่นก็ง่ายๆเลยครับ นี่ครับ เรียกบาบาร่ามาก่อน กดสับตัวเห็นไหมครับ มี aura effect เครื่องหมาย boost damage ขึ้นมาครับ เรามาดูกันครับว่า damage ที่เท่าไหร่ damage เพิ่มมาเป็น สองพันสองร้อย นะครับ เพิ่มมาเยอะมากครับ ต่อไปเรามาทดสอบ damage กันนะครับ damage ก่อนที่จะ buff นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด เรามาลองชาร์จ ชาร์จยิงกันนะครับ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม นะครับ
元気出してよ。は
damage เพิ่มมาเป็น สามพันหกร้อย เลยครับ ถือว่าเยอะมากครับ เรามาดู damage แบบยิงไม่ชาร์จกันนะครับ บาบาร่า buff
ミュージック。
ครับ เล่นง่ายมากครับ buff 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 ทุกอย่าง นี่ แล้วก็ยิง ปกติครับมีขึ้นไป สามพันหกร้อย นะครับ ดูครับ สามพัน ต่อไปเรามาคุยกันเรื่องการอัพพรสวรรค์กันนะครับ แน่นอนครับ เล่น fischl สาย dps เราควรอัพการโจมตีปกติให้เลเวลสูงๆนะครับ ส่วน skill Night Rider ที่เป็นการปล่อยอีกา ผมก็แนะนำให้อัพรองลงมานะครับ Artifact นะครับ ตอนนี้ผมใช้เป็นเซต Gladiator สอง แล้วก็ Berserker สอง นะครับ เราควรมีอัตราคีพลังโจมตีไว้ก่อนนะครับ นี่คือ dps หลักที่ fischl ควรจะมีนะครับ Berserker สอง ชิ้น Gladiator สอง ชิ้น มาดู Artifact ทีละชิ้นเลยนะครับ Gladiator พลังชีวิต โจมตี โจมตี ควรมอง option ที่เป็นบวกโจมตีกับ cri เกี่ยวกับโจมตีกับ cri ไว้ก่อนนะครับ โจมตีความแรง cri โจมตีนี่ครับ พลังโจมตี ความแรง cri อัตรา cri โจมตี โจมตี ความแรง cri โจมตี ความแรง cri โจมตี อนาคตถ้าเกิดผมเจอ artifact ที่ option มันดีกว่านี้ ก็จะต้อง ก็จะมีการปรับเปลี่ยนครับ แต่ว่าดูแล้วก็จะไม่ออกนอกจากเซตนี้นะครับ เพราะว่าเซตนี้ผมว่ามองว่ามันดีมากแล้วครับสำหรับ fischl สาย DPS หรือถ้าเกิดบางคน พี่ครับผมไม่มี Gladiator Gladiator มันหายากมากในช่วงแรก ผมแนะนำให้ใช้เป็น Martial Artist ครับอาวุธนะครับ อาวุธตอนนี้ผมใช้เป็น ห้า ดาวนะครับ Skyward Harp คือมันดีมากครับ คือถ้าเกิดเป็น fischl DPS เนี่ย ถ้ามีไอเทมชิ้นเนี่ย คือจะโกงมากเลยครับ เพราะว่ามันสามารถรีด cri ได้ดีมาก อย่างที่เรายิงมอนไปเมื่อสักครู่นะครับ มันจะมี damage ที่ cri โผล่ออกมาบ่อยมากครับ หรือถ้าไม่มี ห้า ดาว ผมแนะนำเป็นธนู สี่ ดาวชิ้น Lust ชิ้นนี้นะครับ เพราะว่าบวกพลังโจมตี อันนี้ก็ดีเหมือนกันครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบแนวทางในการเล่น fischl ของผมกันนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ เพื่อนๆคนไหนมีคำถามอยากถามผมสามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิป แล้วผมก็พยายามตอบนะครับ ขอบคุณมากครับ